ส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งสาลีตาบัวแดงนะครับสามร้อยกรัม น้ำเปล่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม ยีสต์แปดกรัม น้ำส้มสายชูแปดกรัมแล้วก็น้ำมันพืช อันนี้เราไว้เรียกกะละมังเฉยๆนะครับตอนที่เรานวดแป้งเสร็จนะครับแล้วก็จะเป็นแป้งบัวแดงตัวเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้เราจะไว้โรยตอนที่เรานวดแป้งกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการขึ้นเชื้อแป้งซาลาเปานะครับเราก็เทแป้งลงไปเลยครับ แบ่งแป้งก่อนครับ ยีสต์ครับลงไปเลย คนยีสต์กับแป้งนี้นะครับ ให้เข้ากันในทั่วเลยนะครับ อพอแป้งกับยีสต์เข้ากันแล้วนะครับทำตรงกลางให้เป็น ช่องอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะลงน้ำนะครับ เราก็มาค่อยๆลงน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มนวดมือเลยนะครับ นวดมือนี้ก็จะเนียน ช้านิดนึงนะครับช้ากว่านวดเครื่องนะครับผมเริ่มเนียนแล้วนะครับ เราก็มาลง น้ำส้มนะครับ เดี๋ยวก็มานวดอีกทีนึงนะครับ เนียนแล้วนะครับ เรามากลับแป้งนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาลงน้ำมันนะครับ เดี๋ยวก็นำแป้งลงไปเลยครับนี่นะครับ แล้วเราก็นำมาปิดฟิล์มนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ การขึ้นแป้งเชื้อซาลาเปาหน้าแตกก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้หนึ่งคืนนะครับอุณหภูมิห้องนะครับ เดี๋ยวจะนำแป้งเชื้อตัวนี้นะครับมาต่อเชื้ออีกทีนึงนะครับ